สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลย ได้มาดูสกุชชี่ของเราคราวที่แล้วเนาะเราก็ลงแค่ตัวนี้ไปใช่ไหม นี่ตัวนี้ไปเนาะ เนี่ยจำตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้ เพราะว่าเราก็ลงตัวนี้ไปเนาะวันนี้จะมาลงอีกแบบอีกสองตัว แป๊บหนึ่งนะ มีทั้งของจริงและของปลอม นะคะ ก็จะมีตัวนี้หนึ่งเลยเป็นขนมปัง สองเป็นโดนัทตีรูปดอกไม้ แล้วก็สามก็จะเป็นตัวนี้เลยขนมปังเหมือนตัวนี้แหละ เหมือนตัวนี้แต่แค่ตัวนี้จะเป็นขนตานะคะงอนๆอันเล็กกว่าด้วยนะนี่ขนตา และจะมีแบบพับคือของปลอมเนาะมันไม่ได้เป็นแบบพับหรอกมันจะเป็นฟองน้ำ สามารถเอามาทำเป็นสกุชชี่ได้นะคะบอกไว้ก่อน แล้วเราก็จะให้มาดูสกุชชี่ทั้งสามอันนี้ก่อนว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง มา หนึ่งเดี๋ยวจะหยิบไซส์ให้ดูก่อนมีไซส์อย่างนี้ ไซส์อย่างนี้ แล้วก็ไซส์อันนี้ มีสามอย่างเลยนี่จะเป็นส่วนของโดนัทนะคะสามารถดูด้านหลังก็ได้เนาะ แล้วเราจะบอกกันเลือกซื้อเขาให้เราบอกไปแล้วนะคะไปดูกันดีกว่าและนี่อยากจะโชว์เล็บซะหน่อยเพิ่งไปซื้อมาเนาะนี่เป็นอะไรอย่างนี้ที่จริงเขาเลิกคิดตั้งนานแล้วแหละวันนี้ก็ขอแค่ มาโชว์เล่นๆหน่อยสินะงั้นบ๊ายบายเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย